สวัสดีเด้อครับพี่น้อง FC เด้อ มื้อนี้พ้อกันกับหมูปิ้ง FC คือเก่าคือเดิมเด้อครับเด้อ มื้อนี้สิพาไปย่างตลาดเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวพ้อกันกับคนหน้าดำๆ นี่ครับ มื้อนี้สิพาไปย่างตลาดเดอะมิล ติดรถไฟฟ้าสีแดงนะครับ เดี๋ยวจะพาไปย่างตลาดแลงนะครับเด้อ พ้อกับหมูปิ้งคนเก่าคนเดิม เพิ่มเติมคือหน้าแหล่ๆ ดำๆ นี่นะครับ ถึงหน้าตาจะบ่ดี แต่ก็มีใจรักกันที่สุดนะครับเด้อ ฝากพี่น้องติดตามด้วยเด้อครับเด้อ ขอให้พี่น้องเบิ่งคลิปให้นำเด้อครับเด้อ พี่น้องเอ้ย สิได้ผ่านกฎนำเขา ตอนนี้บ่ทันได้ผ่านกฎเด้อครับ พี่น้องครับ หมูปิ้ง FC นะครับเด้อ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แน่ จะได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆ ไปนะครับเด้อ พี่น้อง FC ครับผม เจอกันที่ตลาดนัดเดอะมิลเด้อครับเด้อ พี่น้อง FC เดี๋ยวจะไปถ่ายทอดบรรยากาศตลาดเดอะมิลให้พี่น้องได้รับชมรับฟังนำกัน ว่าสิมีของขายหยังแหน่นะครับเด้อ หมูปิ้ง FC คือเก่าคือเดิม จักสิไปขายหยังก็ถ่ายนะครับ พาพี่น้อง FC ไปย่างตลาดนี่นะครับ ฝากพี่น้อง FC นี่เด้อครับเด้อ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งคลิปก็ขอให้มาร่ำรวยๆ โชคดีมีชัย อย่าเจ็บอย่าจน มั่งมีสีสุขทุกๆ คนนะครับเด้อ คิดเงินให้ได้เงิน คิดทองให้ได้ทอง นอนหลับได้เงินหมื่น นอนตื่นได้เงินแสน แบมือมาได้แก้วมณีโชติ โทษร้ายอย่ามาพาล มารร้ายอย่ามาเบียดนะครับเด้อ นี่แหละ คนหัวล้านๆ ไปเถิดนี่ครับผม เดี๋ยวไปพ้อกันอยู่ตลาดนัดเดอะมิลนะครับเด้อ ครับผม ครับพี่น้อง FC พาพี่น้อง FC ไปตลาดครับผม ไปตลาด ตลาด ตลาด ตลาดเดอะมิลครับผม พาพี่น้อง FC ไปตลาดเดอะมิล ตลาดเดอะมิล โอ้ถนนเมืองไทยรถติดจังเลย ถนนเมืองไทยทำไมรถเยอะอย่างนี้ครับผม ที่รถหลายแท้พี่น้องเอ้ย ที่รถหลายแท้พี่น้อง พี่น้องครับผม ถนนไทยถนนเมืองไทยงามแต่ว่าห่าง รถหลายเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้อง FC ที่เข้ามาเบิ่งแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเด้อ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเลยนะครับเด้อ ลำโพงบลูทูธเหรอ ลำโพงบลูทูธเหรอ อ๋อ นี่ลำโพงบลูทูธครับผม ลำโพงบลูทูธ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปข้างในพี่น้อง นี่อะไรมอเตอร์ไซค์ด้วยครับเด้อ มีของมากมายเลยครับผม มีของเยอะแยะเลย ก่อนอื่นก็กราบสวัสดีด้วยครับเด้อสวัสดีนะครับเด้อ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมูปิ้ง FC คือเก่าเด้อครับเด้อมื้อนี้พามาย่างตลาดนัดเด้อครับเด้อ มื้อนี้พาพี่น้อง FC มาย่างตลาดนัดเดอะมิว ข้างสถานีรถไฟฟ้าสีแดงครับผม แผงเช่าพระ โอ้ น้ำยาซักผ้านุ่ม2 ถุง 100 ของ เครื่องใช้ไฟฟ้าครับผม เครื่องใช้ไฟฟ้า นี่ ปั๊มน้ำ ปั๊มน้ำอัตโนมัติครับเด้อ มีของมากมายเยอะแยะเลยครับผม โอ้ กล้อง มีฮอดเครื่องฉายหนังเด้อครับเด้อ บัดเด้อ โอ้ เครื่องฉายหนัง พี่น้องเคยเห็นเครื่องฉายหนังบ่นี่ นี่ เอ้ย เครื่องฉายหนังเพิ่นเอามาขาย รวมกล้องทุกอย่างเลยครับผม กล้องดิจิตอล กล้องถ่ายภาพไป โอ้ ตลาดเดอะมิวนะครับมื้อนี้เด้อ พาพี่น้อง FC มาย่างตลาดเดอะมิวมื้อนี้ เสียงก็อาจสิบ่ดังปานใดเด้อครับพี่น้องเด้อ มื้อนี้บ่ได้ใส่ไมค์ครับผม พาพี่น้องมาย่างตลาดนัดมื้อนี้ หมูปิ้ง FC คือเก่าเด้อครับเด้อ มื้อนี้พามาย่างตลาดเดอะมิวเด้อครับเด้อ เสื้อผ้ากางเกงมีแต่แนวถูกๆ ครับผม มื้อนี้พาพี่น้อง FC มาย่าง พามาย่างตลาดนัดมื้อนี้ พามาเบิ่งเสื้อผ้าถูกๆ พี่น้อง FC มา มีบ่ 728 นะ
อุ้ย เขียนเอา
<laughs> โอ้ เสื้อผ้าร้านนี้แต่ร้านนี้ ร้านนี้คือสิเบิดไว พาพี่น้อง FC พามาย่างตลาดนัดมื้อนี้ฮะ เบิ่งเสื้อผ้าถูกๆ ครับผม
นี่ เดี๋ยวเบิ่ง
ฝนคือส่งมืดมาเนาะพี่น้องเอ้ย เบิ่งแน่เทิงๆ สุดนะ พอขากวันๆ อยู่ซะแล้วครับ เสื้อผ้ามีแต่แนวถูกๆ ครับผม เบิ่งแน่แม่ค้าเพิ่น แม่ค้าวันๆเด้อครับเด้อมันฝนมืดมาแล้วแม่ค้าก็เจอวันๆอยู่แล้วนี่ ตรงนี้ศูนย์รวมของกินครับผมอาหารศูนย์อาหารนะนี่ ตรงนี้โซนอาหาร ลูกชิ้นนี่แต่ลูกโตๆเลยครับ โอ้ พ่อค้าแม่ค้าก็สิวันอยู่ซะแล้ว เดี๋ยวพอจะแม่มาแล้วมืดตึ๊บเลย เหนื่อยมาก มายังตลาดแลงครับผมวันนี้ ตลาดแลง นี่ศูนย์รวมแว่นตาอ่านหนังสือแว่นตา แฟชั่นนี่ครับผม เตาแก๊ส ของใส่มีทุกอย่างเลยครับผม มีทุกอย่างเลย มีโช้คมอเตอร์ไซค์ โอ้มีบล็อก นี่ชุดชั้นในครับผม อันนี้ที่ชาร์จแบต หูฟังบลูทูธ โอ้รถ สบู่หน้าขาว10 บาท10 บาทกางเกง10 บาท ของเด็ก เนี่ย เสื้อราคา10 บาทครับผมพี่น้อง FC
10 บาท 20 บาทนะครับ
ของราคาถูกๆนั่นเลยครับผม ไม่ว่าจะเป็นแปรงสีฟัน แพ็คละ10 บาท
เดี๋ยวมาดูทีก็ได้ครับ
เสื้อตัวละ10 บาท พาพี่น้อง FC มาตลาดนัดตลาดตะลีครับผมวันนี้ โอ้โหเสื้อผ้ามีแต่ตัวสวยๆเบิ่งตัวใดก็งามไปเบิดครับผม คุณภาพเสียงเป็นจังไดเนาะวันนี้ยินเสียงดังฟังชัดบ่เนาะพี่น้อง FC เอ้ย มื้อนี้บ่ได้ใส่ไมค์นะครับเด้อมื้อนี้ ของใช้เบ็ดเตล็ดมีทุกอย่าง ชั้นวางของชั้นวางทีวีมีหมด อันนี้หญ้าปักกิ่ง พี่น้องรู้จักหญ้าปัก โอ้หญ้าแมวหญ้าแมว ไม่ใช่หญ้าปักกิ่ง ขอบคุณนะครับเด้อพี่น้อง FC ที่เขามารับชมรับฟังนะครับเด้อ มื้อนี้ถ่ายทอดบรรยากาศ ตลาดนัด เดอะมิวรังสิตติดข้างสถานีรถไฟฟ้าสีแดงครับผม
ที่บ้านโต๊ะต่อให้แม่ไหม
หูฟังบลูทูธเจ้าเก่าเจ้าเดิม
อยู่ฝั่งตรงอยู่
นี่หูฟังบลูทูธ2 กล่อง 100ครับพี่น้อง2 กล่อง 100นะครับเด้อหูฟังบลูทูธนี่ นี่สนใจมากเลยครับตลาดเดอะมิวนะครับเด้อ นี่เครื่องสังฆทานทำบุญ นี่บลูทูธ อันนี้ที่ชาร์จแบตเตอรี่ โทรศัพท์ มีของใช้ทุกอย่างครับเสื้อผ้าอาภรณ์ ของเครื่องใช้ไฟฟ้ามีหมดเลยครับตลาดเดอะมิว
อะไรแค่ช่วยตังค์จริง ไม่ได้โกงหลอกพ่อค้า
ตลาดเดอะมิวเดอะมิว
จะขายดีทั้งเลย
อันนี้ก็เคสโทรศัพท์มีทุกรุ่นทุกแบบทุกยี่ห้อครับผม ที่ตลาดเดอะมิว
เนี่ยที่มันอยู่ในห้องอะไรในกล่องเขียนว่าอะไร
จักรยานก็มีขายครับผม มีขายทุกอย่างจริงๆครับผม มีทุกอย่างเลยบ่ว่าสิเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้านี่เทปรุ่นสมัยก่อนก็ยังมีอยู่ครับผมนี่ โอ้สมัยก่อนเนี่ยเขาจะพอแต่แม่มันใส่ดีขนาดนี้นี่ มีหัวเทปคาสเซ็ต เทปคาสเซ็ต ของสมัยโบราณก็มีครับผม เห็นบ่มีหลากใหม่มีหยังขายได้ครับผมนี่ นี่ พี่น้องว่าอีหยังนี่ครับผมนี่ หากใหม่เห็นบ่ <laughs> หากใหม่ก็ขายได้เด้อพี่น้องเด้อ ขวดเหล้าเก่าก็ขายได้ ขายได้ทุกอย่างเลยตอนนี้ นาฬิกา ขายได้ทุกอย่างเลยครับพี่น้อง FC เอ้ย พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศเด้อครับเด้อแม่นตลาดเดอะมิวบ่นี่เด้อ ตลาดเดอะมิว อันนี้จักบาท30 บาทครับผมขอหนึ่ง30 บาท นี่ครับผม นี่ครับ ซื้อถ่านใส่นาฬิกา โอ้ยมีขายทุกอย่างเลยครับผม มีขายทุกอย่างเลย นี่ครับผม โอ้รถไฟครับผมพี่น้อง เห็นรถไฟบ่ รถไฟโบราณตัวนี้ โอ้รถไฟเห็นบ่พี่น้อง พาพ่อพี่น้องมาชมบรรยากาศตลาดนัดเด้อครับ เด้อมื้อนี้เด้อตลาดนัดเดอะมิว ข้างสถานีรถไฟฟ้าสีแดงครับผม เดอะมิวรังสิต ชมภาพบรรยากาศนะครับเด้อ อันนี้ก็พวกเครื่องประดับจิวเวลรี่ หนังแท้เลยใช่ไหม
ครับขายอย่างแท้เนี่ยครับงานศิลปะไม่ธุรกิจครับไม่เอาธุรกิจ
อ๋ อ
ไม่เอางาน ของงานไม่ใช่
อันนี้จระเข้
ใช่
อ๋อ หนังจระเข้ครับผม รับประกัน10 ปีว่าอย่างงี้ รับประกัน10 ปี อันนี้โทรศัพท์เก่า มีทุกรุ่นครับผม iPhone ก็มีครับผม iPhone iPad มี วันนี้กล้องคุณภาพ 4K นะครับวันนี้ครับ วันนี้กล้องคุณภาพ 4K นะครับผม คอยติดตามนะครับผม ว่ารูปภาพจะออกมาดีไหม คุณภาพ 4K 4K อันนี้ก็รองเท้า คู่ละ100คู่ละ100เท้าคู่ละ100ไม่ว่ามีเด็กของผู้ใหญ่มีหมดนะครับผม
มาเลยมาเลย จัดแยกให้
ผู้คนเยอะแยะมากครับวันนี้ รองเท้าด้านนี้นะครับเด้อรองเท้า หนังแท้ครับผม โอ้ผู้คนด้านนี้หลายครับผม ของราคาถูกๆครับผม มื้อนี้เจอกันที่ตลาดเดอะมิวนะครับเด้อพี่น้อง FC เดี๋ยวถ้าถ่ายคลิปแบบไหนก็ฝากคอมเมนต์มาบอกกันเด้อแนะนำเลยนะครับเด้ออาจจะเป็นมือใหม่นะครับเด้อ มือใหม่มือใหม่ ฝากคอมเมนต์มาบอกแหน่ว่าสิให้ ถ่ายแบบใดพัฒนาแบบใดครับผม มือใหม่หัดขับครับผม นี่ดงน้ำหอม ดงน้ำหอมมาจากฝรั่งเศสครับผม คนคือหลายเด้อครับผม กางเกงมีแต่ราคาถูกๆครับผม มื้อนี้พาพี่น้อง FC มาย่างตลาดนัดเดอะมิวนะครับเด้อมื้อนี้ ฝนคือสิเลยไปแล้วครับผม FC มีคนขายเสื้อผ้าอยู่แถวนี้บ่น้อเนาะตลาดเดอะมิวเนาะมี FC บ่น้อ เสื้อตัวน้อยเสื้อวินก็มีนะครับนี่เนาะ เสื้อวินก็มีตัวนี่ตัวละ30 บาท เออ เสื้อผ้ามีแต่ตัวงามๆครับผม
ตอนนี้เหลืออีก
มีแต่ตัวงามๆ พ้อกันตลาดเดอะมิวนะครับเด้อมื้อนี้เด้อ มื้อนี้พาพี่น้อง FC มาย่างตลาดเดอะมอนัดเดอะมิวมื้อนี้ ตอนนี้ตลาดแลงนะครับ แดดร่มลมตก มีขายทุกอย่างครับผม มีขายทุกอย่างเลยนี่ อันนี้ฝั่งนี้ก็เป็นของเล่นเด็กน้อยครับผมรถบังคับ นาฬิกาเก่าครับผม โอ้ยหม้อเก่าๆแต่ยามไหนเนาะนี่เนาะมาขาย โอ้ มีฮอดเรือด้วยครับบาดนี้มีฮอดเรือสำเภาด้วยบาด ของเก่าเก็บครับผม มีฮอดเรือสำเภาด้วยบาด อันนี้เป็นของมือสองครับผม ของมือสอง ของเอาไปซ่อมเอา เนี่ยคือมุ้งแถวบ้านตัวละ5 บาทนะเสื้อผ้าตัวละ5 บาท พ้อกันกับกล่องคุณภาพ 4K นะครับเด้อ คุณภาพ 4K นะครับวันนี้ ของโบราณ โอ้ยหนังแท้ตัวนี้เนาะ คือจะแพงครับ กระเป๋าหนังแท้ครับพี่น้อง
มันเลือกเอามาพันดี
พ้อกันตลาดนัดเดอะมิวนะครับเด้อมื้อนี้เด้อพาพี่น้อง FC มาย่างตลาดนัดเดอะมิววันนี้ มื้อนี้คนบ่หลายครับผมบ่คืออาทิตย์ที่แล้ว คนเงียบๆนะก็ย้านฝนตกว่าจะ ตอนแรกส่งคือตก นี่ฝักบัวอาบน้ำเครื่องใช้เกี่ยวกับก๊อกน้ำครับผม เครื่อง แบบที่เด็ดอยู่ในห้องน้ำครับผมนี่ ของมือสองครับผม เลือกเอาแล้วแต่ผู้ใดสิเลือกตาม แล้วแต่ผู้ใดสิหยิบของแท้ได้ครับผม ด้านนี้จะเป็นของกระจิกกระจอกครับผม โอ้เจ้าพ่อเจ้าแม่มาแล้วครับผมโอ้มืดตึ๊บ พ่อค้าก็วันๆอยู่สั่นแล้วครับผม พ่อค้าคนก็เก็บแล้ว บ่ย่านบ่ปลอดภัย เออ รถไฟ อันนี้เครื่องครัวครับผม ย่างไปมากก็ปวดขาแล้วล่ะครับพี่น้อง ย่างไปมากก็ปวดขาแล้ว พาพี่น้อง FC มาย่างตลาดนัดเดอะมิวนะครับเด้อมื้อนี้ข้างสถานีรถไฟฟ้าสีแดงนะครับเด้อ สีแดง อันนี้โซนรองเท้าครับผม โซนรองเท้า ครับผมมื้อใดมื้อนี้ผู้ใดมารับชมคลิปก็ขอให้โชคดีมีชัยร่ำร่ำรวยๆนะครับ เด้ออย่าเจ็บอย่าจน พ้อกันกับหมูปิ้ง FC อันนี้อูรถเมล์ครับผม อันนี้โซนรองเท้าคนเลือกหลายๆครับผม นี่คือบรรยากาศตลาดนัดเดอะมิวนะครับเด้อโอ้เจ้าพ่อเจ้าแม่มาแล้วครับผมดำสะมึมมาเลยครับผม ครับ